เริ่มเลยครับ ลาบเป็ดสูตรพี่แอดนะครับ
สมุทรปราการก็ตอบ
แอดนครไทย
ชลบุรีเอาราคาชลบุรี
อาจารย์โดมสูตรนครไทยใช่ไหมครับ
ครับ
บุรีบดีไม่มีอย่างดีเลย
ใส่ร้ายของคนใส่เบิร์ด
มีมีสูตรสกลนครท่าแร่มีสูตร
ใส่เบิร์ด
ของสอง
ต้องไม่เห็นหยัง
แต่นี่สูตรนครไทย
พริกอีกไหมพริกอีกไหม
พริกอีก
มันต้องพริกอีกอยู่แล้ว
งั้นใส่เบิร์ดนั่น
โอ้โห
เออโอ้ยกูก็เบิ่งอยู่เห็นว่า
น้ำเปล่าวะน้ำเปล่าวะ
ไป
ใส่เบิร์ด
พอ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 
เออ
ไปแดกวะ
น้ำเข้าไป
ดูเสร็จละ
เกลือหน่อยนึง
ใส่เลยครับใส่
เกลือใส่แล้วครับ
ถึกซอกความ
เพราะว่าตอนผัดกูปรุงดูจักหน่อยมันถียามัน
เลียดใส่ถุงดำเลียดอยากเออจังได้มัดเลย
ถุงดำนะครับว่าแมงกองด
จังหน่วย
เดี๋ยวนี้รู้ไหม
ำนี่นะครับว่าแมนสูตรบ้าวเท่าว่าแมนสูตรบัวไรแต่เป็นสูตรแอดลอตช่องนะครับ
เออ
ช่องยังไม่เห็นลาบเป็ดเลย
กูกูเกษียณนี่แหละคุณพาไปเลาะทั่วคือบักนะแต่แม่เลาะเมืองเล่าวไปเมืองจุเมืองเลย
เอาเมียคู่เมืองรถนะครับอาจารย์
ไปเลาะจุเมืองเลยเขาไปอยู่นั่นคักรถเลยซื้อมอเตอร์ไซค์คันนึงเลาะ
เกษียณในเงินล้านนี่เราวิ่ง
สิบสิบสอง
สิบสองปีโดนเลยสิบสองปี
เดี๋ยวเลย
จำกัด
เกษียณพอดีพอดีเลยเงินล้านแล้วมัน
ผงนัว
มันล้านบ่พี่
ไม่พูดใส่อีก
ไป
มันล้านบ่
บ้ากูใส่นั่นนั่นเนื้อแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ก็จะกูตาย
ใส่คนมา
สมคอใช่ไหม
เจ้าพอดี
พี่ทองคือสี
พี่กูมาหรอ
ไง
โอ้เราบอกมีแข่ง
คือมาส้นปีทองมันเลย
กู้อยู่เอาผม
ชอบคอนี่มันเป็นเงินของคนเป็นนะพี่
เออเขาบอกแผ่ทอง
เราต้องกู้มาใช้เลย
เราเปิดกู้เล่นบ่
ชบคอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีมีเรื่อยๆแหละ
มันเป็นเงินมันเป็นคนของคนเป็น
เขาเงินไปใส่